ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hot Deal ค่ะ วันนี้พาคุณมาดูทาวน์โฮมที่ต้องบอกว่า แตกต่างจากที่อื่นๆโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่คือทาวน์โฮมของ Nakornthong Living 2 BTS แพรกษาค่ะ ความแตกต่างเนี่ยก็คือความใหญ่ความกว้างของตัวบ้าน แล้วก็ความกว้างของที่ดินตอนนี้เหลือ สิบ แปลงสุดท้าย แล้วก็เป็น สิบ แปลงพิเศษด้วย ที่ดินกว้างที่สุดเป็นทาวน์โฮมห้องริมทั้งหมดด้วย โปรโมชั่นก็น่าสนใจจริงๆ เพราะว่ามีให้เลือก สาม ออปชันน่ะข้อแรกนะ ออปชันที่ หนึ่ง อยู่ฟรี สิบสอง เดือน เห็นไหมซื้อปุ๊บเข้าแบงก์ ปีแรกคุณไม่ต้องผ่อนโครงการเขาออกให้ หรือว่าข้อที่ สอง เอาส่วนลดเงินสดไหม สี่แสน บาท โอ้โห น่าสนใจทั้งคู่เลย รวมถึงออปชันที่ สาม ค่ะ วงเงินกู้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเข้ามาดูทาวน์โฮมของที่นี่ Nakornthong Living 2 BTS แพรกษา คุณดูสิ อย่างที่บอกที่ดินกว้าง เพราะว่า สิบ แปลงสุดท้ายเนี่ย ที่ดินของทาวน์โฮมคุณคือเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไป โอ้โห ดูค่ะ จัดสวนปลูกต้นไม้ ทำบ่อปลาคาร์ฟหรือว่าทำสระว่ายน้ำส่วนตัวก็ได้นะ ทำเรือนรับรองสำหรับรับรองแขกส่วนตัวได้อีกหนึ่งหลัง แล้วคุณดูด้านหน้าของทาวน์โฮม นี่เป็นทาวน์โฮมสไตล์โมเดิร์นค่ะ จะสังเกตว่าผนังด้านหน้าเนี่ยมีกระจกเป็นส่วนประกอบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแหละ ได้ความโปร่งสบายตา แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวอาคารหน้ากว้าง หก เมตรค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็ความลึกของโรงรถเนี่ย เจ็ด เมตรคุณ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพหรือว่ารถตู้ วี ไอ พี นะ คุณจอดได้สบายสบายอย่างแน่นอน โอ้โห สวยจริงๆ เข้าไปดูข้างใน คุณจะได้เห็นความบิ๊กเบิ้มมากๆเลย มา ว้าว สวยนะคะ เห็นบ้านเป็นทรงโมเดิร์นแบบนี้นะ จะบอกว่าระบบงานโครงสร้างเขาเนี่ยเป็น conventional นะ นั่นก็คือก่ออิฐฉาบปูน ผนังบ้านเนี่ยใช้อิฐมอญแดงทั้งหลัง คุณรู้อยู่แล้วในเรื่องของความแข็งแรงในความทนทาน แล้วก็พื้นที่เราเหยียบอยู่เนี่ยวางระบบท่อกำจัดปลวกไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ สะดวกสบายมาก อนาคตช่างมาฉีดปลวกก็อยู่เฉพาะด้านนอก ฉีดเข้ามาใต้พื้นเราได้เลย แล้วก็ไม่มีกลิ่นรบกวนด้วย ซีลิ่ง สองเมตรเจ็ดสิบ เห็นไหม นี่คือความโปร่งความสบายสำหรับคนที่อยู่อาศัยเนี่ยจะได้รับไปเต็มๆเลย พื้นที่ใช้สอยภายในนะคะ เฉพาะภายในนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอนกับ สอง ห้องน้ำ นี่แล้วก็มีห้องอเนกประสงค์ห้องนี้เตรียมไว้ให้ กั้นไว้ให้แบบนี้นะคะ เป็นบานเลื่อน สาม ตอน เปิดได้กว้างๆเลยอะ่ะ ซึ่งห้องนี้นะ แล้วแต่เจ้าของบ้านสิคะ มีผู้สูงอายุคุณก็จัดเป็นห้องนอนได้ หรือจะเป็นห้องทานอาหารก็ได้นะ เออ เป็นสัดส่วนดี เวลามีเพื่อนฝูงมาเนี่ย ปาร์ตี้อยู่ในห้องนี้น่ะ สบายเลยทีเดียวแหละ อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับมาด้านหน้า ความกว้างของบ้านเนี่ยจะเห็นชัดๆเลย เนี่ยโซน living ด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เรามีพื้นที่สวนที่กว้างมากๆ เพราะฉะนั้นก็จะมีประตูด้านข้างให้ เชื่อมกับ terrace ที่อยู่ด้านข้าง เวลาแดดร่มลมตกนะ ออกไปว่ายน้ำในสระว่ายน้ำส่วนตัว อุ้ยชอบมาก ยังไงก็ต้องทำสระว่ายน้ำค่ะ อ่ะ ชั้นวางทีวีคุณสามารถ built-in ไว้ตรงนี้นะคะ คุณดูระยะห่างสิ นี่ทีวีร้อยนิ้วตั้งก็ยังได้นะ โซนหลังบ้านยังมีพื้นที่ที่คุณสามารถทำห้องครัวได้นะ เห็นไหมระบบประปาสุขาภิบาลเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็การออกแบบ คุณสามารถปิดเป็นบานสไลด์กระจกตรงนี้ได้เลยนะ จะได้ทำครัวแบบ cooking ทำอาหาร ลานซักล้างหลังบ้านตรงนี้ก็กว้าง สอง เมตร คุณสามารถทำอะไรเพิ่มเติมด้านหลังได้อีก แล้วก็ด้านนี้ก็ยังมีห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างนะ เป็นห้องน้ำที่ฟังก์ชันครบค่ะ ชอบงานออกแบบของเขานะคะ Nakornthong Living สอง BTS แพรกษาเนี่ยคุณดูสิ โถงบันได โอ้โห มีช่องรับแสงบานใหญ่มากเลยทีเดียว ทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาภายในตัวบ้าน ได้ความโปร่ง ได้ความสบาย เดินขึ้นลงก็ได้ความปลอดภัยด้วย โอ้โห สวยจัง บนชั้นสองนะคะ สามห้องนอนกับ หนึ่ง ห้องน้ำส่วนกลางนะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ อย่างที่เราเห็นห้องน้ำชั้นล่างก็ full function มีทั้งส่วนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower ห้องน้ำชั้นบนก็เป็นเหมือนกัน นี่ ได้ฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มมาด้วย นี่คือบ้านพร้อมอยู่ของจริง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่คุณเห็นในบ้านหลังนี้ได้ไปหมดเลย ครบ มีหน้าต่างระบายอากาศนะคะ แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศด้วย โอ้ ห้องน้ำแห้งสบาย Master Bedroom ค่ะ ว้าว เห็นไหม อยู่โซนหน้าบ้าน โปร่งมาก นี่คือผนังกระจกที่เราเห็นจากด้านนอก ทำให้ Master Bedroom เนี่ยน่าอยู่ที่สุด แล้วส่วนด้านนี้ก็ออกแบบดีนะคะ นี่ส่วนนี้จะเป็นผนังทึบเพื่ออะไร เพื่อว่าคุณวางเตียง ด้านหัวเตียงก็จะสามารถวางลงตัวเข้าด้านนี้ แล้วส่วนด้านข้างก็คือหน้าต่างที่รับแสงธรรมชาติ รับลมธรรมชาติ โอ้ work มากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ปกติระเบียงจะอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ ที่นี่ไม่ค่ะ วางไว้ด้านข้างตรงนี้ คุณดูสิ เฮ้ย มันโอเคนะ ซึ่งระเบียงตรงนี้เนี่ยมันได้ประโยชน์ด้วย นอกจากออกมาเปลี่ยนบรรยากาศได้สะดวกแล้วเนี่ย ก็ยังเป็น buffer zone ค่ะ อันนี้คือผนังของบ้านอีกหลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นห้องนอน master ของคุณเนี่ย ไม่ได้ติดกับบ้านข้างเคียงเลยนะ ได้ความเป็นส่วนตัว เห็นไหมมองเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นโถงบันไดของบ้านเราเอง โอ้ ออกแบบดี คิดละเอียดมากนะ แล้วก็ยังมีความพิเศษค่ะ ก็คือห้องน้ำส่วนกลางเนี่ยทำประตูสองทางเอาไว้ เพราะฉะนั้นจาก Master Bedroom คุณก็สามารถเปิดเข้าห้องน้ำได้โดยตรงด้วย ว้าว ดูดีนะ นี่คือห้องนอนที่สองค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนที่สามารถมีหน้าต่างด้านข้างได้ เพราะว่าอย่างที่บอกนี่คือทาวน์โฮมห้องริม ไปดูห้องนอนที่สามอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ย โอเคแหละ ขนาดห้องกำลังพอเหมาะนะคะ ซึ่งถ้าสมาชิกไม่เยอะนะ คุณปรับเปลี่ยนการใช้งานห้องใดห้องหนึ่ง ได้ตามที่คุณต้องการเลยแหละ โอเค ห้องนี้ก็อยู่ทางด้านทิศใต้ รับลมดีทีเดียวแหละ สวย สวย น่าสนใจนะคะ ทาวน์โฮม สอง ชั้นของ Nakornthong Living สอง BTS แพรกษา โอ้โห หลังใหญ่มาก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตร แล้วแปลงพิเศษเนี่ย ห้องมุมทุกหลังที่ดิน ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไป คุณเอ๋ย อยู่สบายจริงๆ แล้วก็อยู่ได้อย่างอุ่นใจด้วยนะ เพราะว่าระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการก็ได้มาตรฐาน รปภ กล้อง ซี ซี ที วี ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเข้าออกโครงการเปิดปิดไม้กระดกก็ใช้คีย์การ์ด Access อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือตำแหน่งโครงการ Location ค่ะ ชื่อโครงการบอกชัดเลย ที่นี่อยู่ใกล้กับสถานี บี ที เอส แพรกษาค่ะ แล้วก็การเข้าออกนะคะ โอ้โห เลือกได้หลายทางเลย เพราะว่าทางลัดเนี่ยเชื่อมโยงกันเยอะแยะ เทศบาลบางปู สามสิบเจ็ด ก็ได้ มาทางซอยอุ่นอารี ก็ได้สะดวกสบายเหมือนกัน หรือถ้าไม่มีรถส่วนตัวนะ นี่เลย อาศัยพี่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ออกไปที่ บี ที เอส แพรกษานะ ห้าถึงหก นาทีคุณขึ้นรถไฟฟ้าได้แล้ว รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับชีวิตประจำวันด้วย เนี่ย โรบินสัน สมุทรปราการ บิ๊กซี ก็อยู่แถวๆสถานี บี ที เอส แพรกษานั่นเอง เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ และที่สำคัญที่สุด ย้ำอีกที ทาวน์โฮมที่นี่ทุกหลังเป็นห้องมุมแล้วก็แปลงพิเศษค่ะ ที่ดินตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไป อยากจะได้ใหญ่เป็น หกสิบแปด ก็มี โอ้โห สะใจจริงๆ อ่ะ ที่เราดูกันไป ห้าสิบ ตารางวานะคะ หลังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเลือกออปชันแรกส่วนลด สี่แสน บาท ราคาสุทธิจะเหลือที่ สามล้านเจ็ดแสน บาทคุณ ที่ดิน ห้าสิบ ตารางวาเท่าบ้านเดี่ยว แต่ราคาย่อมเยาวกว่าเยอะ หรือออปชันที่สอง เลือกได้ค่ะ อยู่ฟรี หนึ่ง ปี ไม่ต้องผ่อน โครงการผ่อนให้ สิบสอง เดือน หรือออปชันที่สาม เอาเงินกู้ไปเลย เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ซื้อบ้านแล้วคุณยังมีเงินเหลือสำหรับการตกแต่ง โอ้ย สวยมากๆ ต้องเข้ามาดูค่ะ เอายังไม่พอเกือบลืม วันโอนได้ฟรีค่าโอนด้วย ได้แอร์อีกสองเครื่อง ได้ถังน้ำ ได้ปั๊มน้ำ ระบบกำจัดปลวกใต้พื้นเนี่ยวางระบบไว้ให้ทั้งหมดแล้ว เรียกว่าครบพร้อมเข้าอยู่จริงๆ ต้องเข้ามาดู เนี่ยมีทั้งบ้านตัวอย่างตกแต่งสวยๆ แล้วก็บ้านมาตรฐานจริงหลังจริงให้เห็นครบเลย Nakornthong Living 2 BTS แพรกษา ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ รีบเข้ามาดูล่ะ สวัสดีค่ะ